สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี FC คุณชัยไทยเวลาตรงทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีข่าวดีนะคะมาอัปเดตให้กับ แฟนคลับนะคะ FC ของคุณชัยทุกท่านนะคะ ว่า
ค่ะ
ตอนนี้เราในส่วนของได้ดำเนินการในเรื่องของ แม่ไม้ฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งตอนนี้เราได้รับเอกสารนี่ค่ะ
ค่ะ
จากทางบำนาญเรียบร้อยแล้วนะคะว่าลูกค้าจะได้รับเงินแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ในส่วนของลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็จะได้เริ่มรับบำนาญ ก็คือย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 2 ของปี 2024 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของย้อนหลังนะคะ ลูกค้าก็จะได้จำนวนเงินอยู่ที่ตอนนี้
ค่ะ
22,194.28 ยูโรค่ะ
8 ยูโร
ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ จะอยู่ที่ประมาณ 865,577 บาทนะคะ นี่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับในส่วนของ รายเดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 8 นะคะ ก็คือวันที่ 1 เดือนนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้รับเป็น รายเดือนนะคะจำนวนเดือนละเท่าไหร่พี่บี
เดือนละ 1,135.12 ยูโรค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณอยู่ที่ 44,270 บาทนะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะคะวันนี้ก็
ค่ะ จากเคสตรงนี้ค่ะน้องขวัญคือลูกค้าได้เดินเรื่องกับเรา
ค่ะ ค่ะ
นานไหมคะกี่เดือน
ถ้าเป็นลูกค้าท่านนี้ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกค้ามีเรื่องเกี่ยวกับมรดกนะคะ ที่เขาเรียกว่าที่บำนาญเขาไม่มั่นใจนะคะว่าลูกค้านะคะมีรายได้หรือเปล่านะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่ายังมีในส่วนของมรดกที่เขาเรียกว่า มัน ถ้าเกิดลูกค้ามีมรดกอยู่ที่เยอรมันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีบ้านมีบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางบำนาญเขาจะต้องตรวจสอบเป็นพิเศษนะคะซึ่ง
อืม
เรานะคะก็ให้ทนายนะคะเคสนี้ก็ให้ทนายช่วยด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะช่วยในเรื่องของการตอบกลับบำนาญและก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อชี้แจงนะคะ ว่าลูกค้าไม่ได้มีบัญชีอยู่ที่นู่นนะคะ แล้วก็ไม่มีมรดกใดๆแล้วอยู่ที่ของเยอรมันนะคะก็
อืม
วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ถามว่าก็จะใช้เวลานานกว่าเคสอื่นนิดนึง
อืมค่ะเพราะว่ามันมีความยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนนิดนึงค่ะ
นะคะ แต่ว่าก็ประสบความสำเร็จ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเรามีถ้าเป็นเขาเรียกว่ามีรายได้ โดยเฉพาะของที่เยอรมันเนาะที่เขาสามารถตรวจสอบได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาไม่มั่นใจนะคะเขาก็จะไม่ปล่อยบำนาญมาให้นะคะ ตอนนี้ก็คือคุณชัยนะคะทนายนะคะ
อืม
แล้วก็ทีมงานที่ต่างประเทศของเราก็ดำเนินการนะคะ จนลูกค้าได้รับเงินแล้ว ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ 800,000 กว่าบาท
อืม
แล้วก็รายเดือนอีก
ค่ะ
44,000 กว่าบาทค่ะ
อืม
ก็ขอ